บรรยากาศการแข่งขัน
มีทีม แข่งได้ทีมเจ็ดทีมแปดยังแข่งไม่ได้
ไหนไหนน้องโชว์ดูหน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย อ่านะครับดูการโชว์นะครับ เอานึกว่าจะโชว์ อ๋อจะโชว์แล้วเอา ภารกิจคืออะไรเอาไอ้สี่เหลี่ยมไปปล่อยบ่ ปล่อยตามไหน อ๋อปล่อยตามสี
ทีมทีมสองเกิดช้าง ทีมหนึ่งทีมสองเกิดช้างครับ ยกมือยกมือ
ไงคือว่าเป็นสีเขียว
สองใช่ไหม อันนี้ทีมหนึ่ง
เขียวเราวะน่ะ
น้องสร้างห้องเข้ากันเลย
อืม
สร้างสร้างห้องสร้างห้องแล้วเข้าเลย
อ๋อตามสี
สร้างห้อง ทีมสามโรงเรียนบ้านสักขยาใหญ่ครับ กับทีมที่สี่ วาตัวแจกหรือเปล่าชื่อทีม ไม่ได้บอกชื่อโรงเรียน
อ่าแล้วนะ
ทีมทีมสามโรงเรียนบ้านสังขยาใหญ่ครับที่มีน้องชื่อจิรายุสุขวงศ์ครับ แล้วก็ทีมที่สี่
สร้างห้องรอ
ทีมสี่ทีมไหนน้องชื่อวาตัวแจก
โดนเส้นดำเป็นไรโดนโดนเส้นดำคือ อ๋อ
ทีมสี่
แพ้เลย
แล้วก็ทีมห้าทีมห้ากับทีมหก
ฮะ
ทีมสี่ครับทีมที่ตั้งชื่อว่าวาตัวแจก
ทีมที่สี่
ทีมที่
ใช่ไหม
อันนี้อัตโนมัติเปล่า
ทีมนี้ชื่ออะไรครับทีมที่สี่
อันนี้ใช้อะไร ใช้
ทีมนี้เจอกับ
อะไรนะไมโครบิตเปล่า ไม่ใช่ไหม
สร้างห้องสร้างห้องมาเลยน้องดูดูน้องหน่อย
อ๋อ ไปตามเส้นเลย จับเส้นสีดำ
ทีมที่ห้ากับทีมที่หกนะครับทีมที่ห้าไม่บอกชื่อทีมเลย
เด็กชายวันชัยใครครับ
เออ วันชัยอะไรวันชัยไมอะไร
อืม
โอเค เออมา ไมอะไรวะ
ดี
มันสิเศร้าตอนไหนเลยนี่
ทีมห้ากับทีมที่หกนะครับเจอกัน
อ๋อ
มาไหม ทีมที่หกชื่อทีมหมึกย่างครับ ใช่ไหม โรงเรียนบ้านสบายทีมที่หกทีมที่ห้าเขาไม่เขียนชื่อทีม
ไปไหมพี่โบไปไหม
สองทีมนี้ ช่างห้องไปดูนม
โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ